การออกกำลังกายช่วยให้ลดน้ำหนักได้จริงไหม และถ้าไม่ออกกำลังกายจะสามารถลดน้ำหนักได้หรือเปล่า วันนี้ coach JEAB มีคำตอบมาฝากเพื่อนๆค่ะ การออกกำลังกายค่ะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ เหมาะกับคนที่อยากจะลดน้ำหนัก และก็เหมาะกับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพ มีหลายคนค่ะที่ตั้งใจอยากจะลดน้ำหนักนะคะ ด้วยวิธีการหันไปออกกำลังกายค่ะ บางคนก็สามารถลดน้ำหนักได้นะคะ จากการออกกำลังกายค่ะ แต่บางคนค่ะน้ำหนักก็เท่าเดิมหรือบางคนอ้วนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร นั่นมันเป็นเพราะว่าเราคิดว่าแค่เราออกกำลังกายเราจะทานอะไรก็ได้ ก็สามารถทำให้เราผอมได้ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วค่ะ มันต้องเน้นปรับที่โภชนาการอาหารก่อนเลยค่ะ เราต้องเข้าใจกันก่อนเลยนะคะว่าการที่เราอ้วนค่ะ มันไม่ได้อ้วนจากการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ สาเหตุที่ทำให้เราอ้วนมันคืออาหารค่ะ ที่เรารับประทานเข้ามาค่ะ สาเหตุที่อ้วนนะคะ มาจากการทานคาร์โบไฮเดรตหรือพวกน้ำตาลนะคะต่างๆค่ะ เพราะว่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆค่ะณปัจจุบันนี้มีน้ำตาลแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่ค่อนข้างเยอะรอบๆตัวเราเลยค่ะ ถ้าเราไม่อยากเหนื่อยจากการออกกำลังกายแถมไม่ได้ผลลัพธ์ให้ปรับโภชนาการอาหารตามนี้นะคะ ข้อ1นะคะ แน่นอนเลยว่าสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนนั่นคือการที่เรารับแหล่งพลังงานเข้ามาที่มากจนเกินไปค่ะ แล้วก็เน้นทานพวกคาร์โบไฮเดรตมากจนเกินไป เราต้องเริ่มต้นลดปริมาณการทานคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งมีหลายแหล่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ ขนมน้ำหวานหรือแม้กระทั่งน้ำผลไม้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะคือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตค่ะเขาคือแหล่งพลังงานก็จริงค่ะ แต่ถ้าร่างกายใช้งานไม่หมดค่ะ มันก็จะถูกเก็บนะคะ ให้ไปอยู่ในรูปแบบของไขมัน เก็บตามส่วนต่างๆร่างกายของเราค่ะ ต่อให้เราไปออกกำลังกายนะคะ แต่ด้วยความที่เรารับประทานพลังงานหรือแคลอรี่เข้ามาจนเกินไปค่ะ แล้วร่างกายใช้พลังงานไม่หมดค่ะ มันก็สามารถเก็บสะสมเป็นพลังงานส่วนเกินได้เช่นกัน สมมุตินะคะว่าถ้าใน 1 วันค่ะ เราไปเพิ่มกิจกรรมการออกกำลังกายนะคะ เราสามารถเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ 500 กิโลแคลอรี่ แต่ในวันนั้นนะคะ เรารับแหล่งพลังงานเข้ามาค่ะประมาณ 2,500 กิโลแคลอรี่ ต่อให้ร่างกายเราค่ะต้องการแหล่งพลังงานนะคะ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตประมาณ 1,200 กิโลแคลอรี่หรือ 1,500 นะคะ บวกกับอีก 500 กิโลแคลอรี่นะคะ บวกกับอีก 500 กิโลแคลอรี่นะคะ ที่เราไปออกกำลังกายค่ะ รวมแล้วนะคะก็จะเผาผลาญได้ประมาณ 1,700 นะคะ หรือ 2,000 กิโลแคลอรี่ แต่เราทานเกินค่ะไปประมาณวันละ 2,500 กิโลแคลอรี่ อีก 500 กิโลแคลอรี่ก็เป็นพลังงานส่วนเกิน ก็สามารถเก็บไปเป็นไขมันสะสมในร่างกายเราได้เช่นกันค่ะ และด้วยความที่คาร์โบไฮเดรตเขาคือแหล่งพลังงานหลักในร่างกายของเราค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะร่างกายนะคะ พอสัมผัสได้ว่ามีแหล่งพลังงานเข้ามาจากภายนอกค่ะ หรือพวกคาร์โบไฮเดรตร่างกายก็จะใช้พลังงานหลักนะคะ จากคาร์โบไฮเดรตที่เรารับประทานเข้ามาค่ะ จะส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถเผาผลาญพลังงานเก่า หรือไขมันที่สะสมในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากจะลดไขมันในร่างกายของเรานะคะ เราควรลดปริมาณการทานคาร์โบไฮเดรตลงค่ะ หรือพวกน้ำตาลต่างๆ ที่ไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ เช่นพวกน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลที่มาในรูปแบบเครื่องดื่มค่ะ พวกน้ำตาล high fructose corn syrup ค่ะ หรือแม้กระทั่งน้ำผลไม้ค่ะ ยิ่งเราบริโภคมากเท่าไหร่นะคะ ต่อให้เราไปออกกำลังกายนะคะ มันก็จะสามารถไปขัดขวางการทำงานหรือการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ควรเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ แต่หลายคนค่ะที่ลดน้ำหนักไม่ได้นะคะ พอคิดว่าออกกำลังกายไปแล้วจะทานอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไปทานอาหารแย่ๆค่ะ บางคนออกกำลังกายเสร็จแล้วไปทานอาหารฟาสต์ฟู้ด junk food นะคะ พวกเครื่องดื่มหรือพวกน้ำหวานต่างๆค่ะ บางคนนะคะออกกำลังกายเสร็จค่ะ ไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือปาร์ตี้ก็มีค่ะ พอคิดว่าออกกำลังกายแล้วทานอะไรก็ได้ พลังงานหรือแคลอรี่ในบางอย่างนะคะ ร่างกายไม่สามารถเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานได้ค่ะ มันก็จะถูกเก็บนะคะ เป็นแคลอรี่ส่วนเกินในร่างกายของเราค่ะ อาหารฟาสต์ฟู้ด junk food นะคะ ที่มีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตแปรรูปที่สูงนะคะ ให้หลีกเลี่ยงค่ะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เครื่องดื่มนะคะที่มีน้ำตาลทุกชนิดเลยค่ะ หลังออกกำลังกายนะคะ ถ้าจะทานคาร์โบไฮเดรตแนะนำว่าให้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ หรือว่าเป็น carb ดีค่ะ แล้วก็เพิ่มสัดส่วนของการทานโปรตีนเข้าไปค่ะ เพราะทั้งคาร์โบไฮเดรตและก็โปรตีนค่ะ จะมีส่วนช่วยซ่อมแซมร่างกายของเราค่ะ และคาร์โบไฮเดรตนะคะเขาจะเติมไกลโคเจนกลับเข้าไปให้สู่กล้ามเนื้อแล้วก็ตับของเราค่ะ และโปรตีนนะคะเขาจะถูกย่อยนะคะไปเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นค่ะ ส่งไปซ่อมแซมเซลล์ต่างๆร่างกายเราโดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งในขณะที่พวกอาหารฟาสต์ฟู้ด junk food นะคะหรืออาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะไม่สามารถเอาไปซ่อมแซมร่างกายให้กับเราได้ค่ะ และข้อ 3 นะคะ เวลาที่ออกกำลังกายค่ะ พยายามนะคะอย่า cardio อย่างเดียวค่ะ แล้วก็อย่าออกหนักมากจนเกินไปค่ะ เพราะการ cardio อย่างเดียวแบบหนักๆนะคะ จะส่งผลให้มวลกล้ามเนื้อของเราค่ะ ลดปริมาณลงไปได้ค่ะ หรือเป็นการทำลายกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งเลยค่ะ การออกกำลังกายนะคะ เราควรออกทั้ง2แบบค่ะ ทั้ง weight training นะคะ แล้วก็ cardio ค่ะ การทำ weight training หรือการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านค่ะ มันจะส่งผลให้มวลกล้ามเนื้อเราแข็งแรงค่ะ ส่งผลให้เตาเผาหรือพลังงานในร่างกายของเราสูงขึ้นได้ค่ะ และสำคัญไปกว่าการออกกำลังกายนะคะ นั่นคือการพักผ่อนค่ะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนให้ได้อย่างน้อย 7-9 ชั่วโมงจะดีค่ะ ถ้าวันไหนนะคะ นอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หรือรู้สึกว่าร่างกายเราไม่พร้อมค่ะ วันนั้นควรงดออกกำลังกายค่ะ เพราะการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะ แล้วไปออกกำลังกายค่ะ เป็นการทำลายร่างกายอย่างหนึ่งเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายที่มีความกังวลว่าแล้วจะสามารถลดน้ำหนักได้ไหม ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเราไม่ได้อ้วนจากการที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย แต่เราอ้วนจากการกินค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะให้เริ่มต้นปรับที่โภชนาการอาหารก่อนเลยค่ะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เน้นสารอาหารนะคะในกลุ่มโปรตีนให้มากขึ้นค่ะ เพิ่มการทานไฟเบอร์นะคะ พวกผักหลากสีค่ะ แต่ผักที่เป็นผักหัวพยายามอย่าทานเยอะนะคะ เพราะพวกนี้คือคาร์โบไฮเดรตอย่างหนึ่งทานมากก็ทำให้เราได้รับปริมาณของคาร์โบไฮเดรตมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งค่ะคือกลุ่มไขมันดีค่ะ ไขมันก็ควรทานนะคะ แต่ให้เราเลือกสัดส่วนการทานของกลุ่มไขมันดีมากกว่าไขมันอิ่มตัวค่ะ ส่วนปริมาณคาร์โบไฮเดรตทานได้ค่ะ แต่ต้องจำกัดปริมาณการทานคาร์โบไฮเดรตไม่ให้มากจนเกินไปนะคะ ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมออกกำลังกายคาร์โบไฮเดรตทุกๆแหล่งรวมกันนะคะ ไม่ควรเกิน 100 หรือ 150 กรัมต่อวันค่ะ และดื่มน้ำให้ได้นะคะ อย่างน้อยวันละ 3 ลิตรต่อวันค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอให้ได้ 7-9 ชั่วโมง แบบนี้นะคะ แม้ไม่ออกกำลังกายก็สามารถลดน้ำหนักได้ค่ะ